ครับสวัสดีครับ พบกับผมช่องพรีวิวเรียวเรียวนะครับผม วันนี้ผมพาทุกคนมารับชมนะครับมือถือตัวใหม่นะครับ ล่าสุดจากแบรนด์ Honor นะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือ Honor เอ็กซ์ เก้า ดี นั่นเองนะครับอืมลองเราต้องมาดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ต้องบอกว่า body การออกแบบเนี่ยคล้ายๆเดิมนะครับ ก็จะมีเล่นรูปลักษณ์อ่ารูปลักษณ์นะครับผม ในส่วนของตัวขอบเลนส์นะครับเป็นแบบนี้นะครับ กล้องเนี่ยมีสองกล้องนะครับ เป็นร้อยแปดล้าน แล้วก็ตัว ultra wide ห้าล้านนะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะเป็น สิบหก ล้านนะครับผม อ่า ตัวสีสันตัวจอเนี่ยถือว่าสวยงามให้สว่างมาถึง หกพัน nit เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสว่างมาก เดี๋ยวลองดูก่อน หกพัน nit เขาให้เยอะจังเลย <laughs> อ่ะ หกพัน nit ดูครับความสว่าง เวลาเราปรับเป็นความมืดเกือบสนิทเห็นไหมฮะ สว่าง โอ้โห ตาแตกกันไปข้างหนึ่ง รับรองใครเอาไปซื้อไปออกแดด หรือพี่ๆท่านไหนเป็นไรเดอร์เอาไปใช้งานนะครับ อ่า ตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะให้แบตเตอรี่มาถึง แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับหัวชาร์จเดิม หกสิบหก วัตต์นั่นเองนะครับผม จอ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วนะครับผม อ่า ลองดูกัน touch refresh rate นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม ไหลลื่นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวการ touch เวลามัน touch เนี่ย ผมคิดว่ามันติดนิ้วดีนะครับ ติดนิ้วดี ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว body นะครับ แบต แปดพัน ก็จริง แต่มันความบางประมาณนี้นะครับ คุณคิดว่ามันหนาไหม สำหรับผมนะ มันไม่หนาเลยนะ มันพอดีมาก แล้วก็จับถนัดมือ เพราะว่ามันแค่ จะตอบว่ายังไง แบต แปดพัน แต่ให้ความหนาแค่เนี้ย คือเนี่ย แค่นี้เลย โอ้โห แล้วไปดูสเปคกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูสเปค เดี๋ยวให้ดูนี่เลย ก็จะใส่เป็นสองซิมนะครับ ตัวนี้เป็นรูไมโครโฟน แล้วก็เป็นช่อง Type C สายชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวลำโพง ลำโพงจะมีสองที่นะครับ นี่เลยลำโพงนะครับผม อ่า คราวนี้เราไปดูสเปคกันเลยกับตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับ Magic โอ เอส นะครับ เป็นระบบตัว ซี พี ยู มานะพร้อมกับ Snapdragon นะครับ หก Gen สี่ นะครับ อ่า ตัว หก Gen สี่ เนี่ย สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรเนี่ย ก็คือในส่วนของคะแนนการใช้งานเนี่ย มันแรงนะครับ พอๆกับ เจ็ด Gen สาม เลยนะครับ ก็คือประมาณคะแนน AnTuTu การใช้งานประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ที่ผมไปเช็คมานะครับ ถือว่าแรงนะครับ อ่า เล่นเกมลื่นนะครับ แต่ว่ากราฟิกหนักๆ พวก Genshin อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัว อ่าแรมนะครับให้มา สิบสอง ขยายแรมได้อีก สิบสอง นะครับ เป็น Honor RAM Turbo นั่นเองนะครับ แล้วก็ความจุนะครับมี สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผม อ่าเนี่ยครับแบตเตอรี่ แปดพันสามร้อย อย่างที่แจ้งนะครับ อ่านี่เลยมันจะความละเอียดจอ Full เอช ดี Plus นะครับ แต่เนี่ยมันจะเหมือน กึ่งๆนะ มันความ ละเอียดเนี่ยก็คือ สองพันหกร้อยสี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย นะครับผม นี่เลย ไหลลื่นนะครับ มาพร้อมกับ Android สิบห้า นะครับผม อ่า อ่า นี่เลยครับ ทัชลื่นไหลนะครับ อ่า เรามาดู หากใครซื้อไปเล่นนะครับ ไถ TikTok ไถฟีดเนี่ย ผมก็มองมองว่า ได้ดีนะครับ เสียงเนี่ย เสียงถือว่าให้มาดังมากนะครับ อ่า ใครเอาไปเล่นเนี่ย ดูนิ้วผมผมปัดนิดเดียว นิดเดียวนี่คือแบบปึ๊ดๆเลย อ่า เป็นไง ปึ๊ดๆเลย รวดเร็วทันใจนะครับ ที่เหลืออยู่ที่อินเทอร์เน็ตของคุณอย่างเดียวเลยครับ ถือว่ามันตอบสนองกับกับมือได้ดี เพราะว่าการทัชลิการทัชเนี่ย เรื่องการทัชของ Honor สำหรับผมไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าเขาทัชดีนะครับ ติดนิ้วดีนะครับ ตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ เก้า เอ มาแล้ว มันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้นะครับ มาถึง เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เก้า ซี แล้วก็มา เอ็กซ์ เก้า ดี ซึ่งมันพอๆกันสำหรับความคิดผมนะ ในการทัชนะฮะ อ่า ที่เหลือมา อ่า คราวนี้ มาดูในส่วนของตัว เสียงดูนะครับว่าการ ฟังเสียง ให้ความดังมาเท่าไหร่นะครับ จะลองดูนะ เดี๋ยวผมจะหาเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ลองดู อ่า ไม่มีโฆษณาซะงั้น เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผม อืม อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
เพียงเปิด Shopee Food และกดไอคอนรับที่ร้าน จากนั้นก็เลือกเมนูที่อยาก
นี่ไงเป็นไง เพียวเพลียวเรียวเรียว เสียงสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ให้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ อาจจะดังไปนะครับ ต้องขอโทษ อ่า แต่ผมลองเสียงแล้ว ก็คือ ตัวเสียงมันจะมีความ เอ่อ มีโวลุ่มนิดนึงในการในการฟัง มันจะมีตุ๊บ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 ของเสียงอยู่นะครับ ถือว่าเสียงจูนมาเสียงมาได้ดีนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าใครนะครับ สนใจนะครับ มือถือเอาไปเล่นเกมก็คือเดี๋ยวรอ อ่า หลังคลิปนะครับ ผมจะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาเล่นตัว โมบ้า ห้า วี ห้า ลองดูว่า เอ้ย เวลาเล่นเกมเป็นอย่างไร ทัชดีไหมนะครับ กับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดจาก Honor เอ็กซ์ เก้า ดี นะครับ แล้วก็ มาพบกับในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล้องถ่ายภาพ กล้องหลัง ก็คือ มีโหมด เอช ดี อาร์ ตรงนี้เรามาแตะได้เลยนะครับ อ่า ขออนุญาตลองถ่ายรูปนะทุกคน เป็นตัว จับขึ้นมาถ่ายปุ๊บอ่ากับแตะแตะโฟกัสแล้วก็ถ่ายปุ๊บอ่า อันตรายเท่าไหร่อ่าระยะ ศูนย์จุดหก นะครับ ก็ถือว่า โอ้โห เฮ้ยสวย เอ ไอ ประมวลผลนะครับ สวยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็นี่เลยเมื่อกี้เราแตะถ่ายแล้วก็เป็นตัว ถ่ายธรรมดานะครับถ่ายธรรมดาก็คือมันจะวัดแสงจากแสงปกตินะครับถ้าต้องการโฟกัส แสงเพิ่มขึ้นนิดนึงเราก็แตะหน้าจอมันก็จะโฟกัสเห็นไหมฮะลายไม้มันก็จะสว่างขึ้นนิดนึง อ่า นี่เลยนะครับ ลายไม้ก็จะสว่างขึ้นนิดนึงอ่าแต่ถ้าต้องการสีตรงก็จะเป็นการยกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายปกตินะครับ อ่าในส่วนของวิดีโอนะครับ วิดีโอให้มาเป็น โฟร์ เค สูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนี่นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้ หกสิบ เฟรมนะครับ หนึ่งพันหกสิบ พี นะครับได้ หกสิบ เฟรม นะครับผม ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การทัชดีอย่างที่บอก อ่าเดี๋ยวลองโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะครับผม อ่าหน้าชัดหลังเบลอว่า เป็นอย่างไรนะครับผมมันจะเบลอให้เราแค่ไหน ครับอ่า อ่านี่ขนาดเป็นแบบนี้นะทุกคน ถือว่ายังเบลอดีเลยนะครับแล้วตัว อ่า ตัวรูปเนี่ยผมซูมมายังเห็นฝุ่นเลยใช่ไหม เห็นฝุ่นเกาะเลยฮะโอ้โหภาพ ภาพภาพถ่ายระยะนี้ถือว่าบนบุคคลโฟกัสในตัววัตถุนะครับดีมากนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าดีมากเห็นรายละเอียดเลยฮะ แล้วก็ถ้าติดนิ้วอย่างที่ผมบอก นะครับอ่ะติดนิ้ว เป็นไงครับ อ่าถือว่าโดดเด่นนะครับ การทัชแล้วก็เรื่องในส่วนของตัว เอ ไอ เอ ไอ ในการใช้งานเนี่ยก็ยังมีให้เหมือนเดิมครบๆอันนี้ผมไปถ่ายวิดีโอมานะครับเป็น พันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับผม เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ เวลาเราเพนกล้องนะครับ มันจะมีความ งิ่งๆนิดนึงนะครับ เวลาแพนกล้องซ้ายขวา แล้วก็ในส่วนของการซูมเนี่ย ก็ซูมได้นะครับแบบนี้เลย อ่าซูมแบบนี้เลยนะครับซูมได้สูงสุดนะครับคูณแปดนะครับผมก็ภาพจะตามนี้เลย นะครับ ไม่ได้แบบว่าชัดมากนะครับ อ่า แต่ว่าเรื่องซูมเรื่องอะไรก็ถือว่าโอเคในในระดับของตัว เอ็กซ์ เก้า ดี นะครับ เห็นไหมฮะเวลาแพนซ้ายแพนขวาเดิน อ่าเห็นไหมฮะมันจะมีสั่นงี้นิดนึง อ่า เนี่ยครับ อ่า ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อันนี้ก็ถ่ายภาพระยะเบื้องต้นนะครับ อ่า เนี่ย อย่างสมมติภาพอย่างเงี้ย เราต้องการแก้ไขด้วย เอ ไอ ก็จะมีโหมดต่างๆ อย่าง Low Feature Beauty นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต้องการกดทันทีให้มันสวยก็นี่เลย นี่เห็นไหม อันนี้รูปเดิม พอเราแต่งด้วย เอ ไอ ทันทีหรือ Auto มันก็จะมาแต่งให้ปุ๊บหน้าก็เป็นอย่างนี้เลย อ่า ถ้าเราได้ครับปุ๊บ อ่า บันทึก บันทึกรูปภาพ อ่า บันทึกใหม่ปุ๊บ อ่า มันก็จะใช้เวลาประมวลนิดนึง เห็นไหมฮะ ตัวแบบเป็นไงนะครับ หน้าเนียนสวยใสนะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ อ่า ถือว่าถ้าใครต้องการแบตอึดๆนะครับ ใช้งานหมื่นต้นๆ มีคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ชิปตัวใหม่นะครับ Snapdragon หก เอส Gen สี่ มี เอ ไอ ให้ใช้แบตเตอรี่ที่ชูจุดเด่นมานะครับ อ่า หก ต้องบอกว่า แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะแบตเตอรี่ แล้วก็หัวชาร์จนะ หกสิบหก วัตต์นะครับ ความทนทานแข็งแรงนะครับ ตกหล่นสูงนะครับ สองจุดห้า เมตรนะครับ มีกันน้ำ ไอ พี หกแปด และ หกเก้า ด้วยนะครับผม หกเก้า เค ด้วยนะ อ่า ทนทานเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ คุ้มนะครับผม ถ้าใครต้องการใช้โดยแบตอึดๆ ใช้นานๆ ผมคิดว่าใช้ได้ สอง วัน ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ช่อง พรีวิวเรียวๆ ช่องนี้ให้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ อ่า เรามาทดสอบต่อนะครับ กับในส่วนของตัวเกมนะครับ โมบ้า นะครับ ห้า วี ห้า นะครับผม ก็อยากจะรู้ว่า Snapdragon นะครับ หก เอส Gen สี่ เล่นเกมลื่นไหม ลื่นแน่นอน แล้วก็ผมปรับสุดหมดเลยนะครับผม ส่วนที่เหลือก็ในส่วนของตัวชิป รายละเอียดของตัวภาพเห็นไหมพงหญ้าเนี่ย ก็อยู่ที่เขาได้ อ่า ดีลกับในส่วนของตัวเกมหรือเปล่านะครับ ก็ได้ support หรือว่าอันนี้ไหม แต่ผมดูแล้วก็เหมือนกันทุก ซี พี ยู นะครับ ยกเว้นแต่ว่าเขาจะไป optimize กัน ก็คือกับรุ่นนั้นๆนะฮะผม แต่นี้ก็คือมันก็เต็มที่ของเขาแล้วนะครับผม ละเอียดสูงสุดนะครับภาพ เฮ้ย เล่นเกมดี ทัดดีนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเล่นเกม Delta Force หรือเกมอื่นก็น่าจะเล่นได้ เพราะว่าคะแนนใกล้เคียงก็ หกสิบ เฟรมได้แน่นอนแบบสูงมากนะครับ ผมอาจจะ test เป็นตัวนี้ การ touch ปล่อย skill ก็ติดนิ้วดีนะครับ แล้วถ้าสังเกตจากที่ผมกดนะฮะ อ่า เป็นไงบ้างครับ ลุยลุยลุยไปดูไฟหนักๆพอเราไป ไฟหนักๆหลายตัวอยู่ข้างหน้าอ่าเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามัน ได้ประมาณไหน อืม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับการทัดเล่นเกม ใครจะเอาไปเล่นเกมนี้ แนะนำครับผม มือถืออึดๆอืม นี่เป็นไงครับ เรียบร้อย เนี่ยฮะ ภาพสวยนะครับ ปรับสุดนะครับ เล่นเกมทัชโอเคนะครับ กดเห็นสังเกตผมก็กดปล่อย skill เนี่ย มันก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องอัปเดตก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นตัวผมเนี่ยยังไม่ได้กดอัปเดตนะครับเอามาก็ทดลองให้ทุกคนได้ลอง ดูกันเลยนะครับเอามาพรีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ